สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนสวัสดี ยามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆ จะมาแนะนำวันนี้จะแนะนำวิธีการตั้งค่า APN ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า 101 นะครับ 101 เดี๋ยวไปดูขั้นตอนนะครับ ว่า มีขั้นตอน ยังไงบ้างนะครับ เริ่มต้นเลยเพื่อนๆมาที่การตั้งค่านะครับ มาที่การตั้งค่า ไปหาหัวข้อการเชื่อมต่อนะครับ เสร็จแล้วไปหาการตั้งค่าการเชื่อมต่อเพิ่มเติมตามลูกศรเลยนะครับ เสร็จแล้วไปหาหัวข้อ DNS ส่วนบุคคลนะครับ ปกติเราจะอยู่ที่อัตโนมัตินะครับ เวลาเราจะเชื่อมVPN หรือ มีเซิร์ฟเวอร์ บางตัวนะครับ เราต้อง มาที่อัตโนมัตินะครับ ไม่งั้นก็จะเชื่อมต่อไม่ได้ ผมจะ ใช้นะครับ DNS ส่วนบุคคลนะครับ ก็คือตั้งค่า DNS ของเราเอง เราก็จะใช้ปุ่มนี้ นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆพิมพ์คำว่า DNS นะครับ .adguard.com ตัวนี้จะช่วยบล็อกโฆษณานะครับทำให้เราประหยัดเน็ต แล้วก็ประหยัดแบตเตอรี่นะครับ เราแตะบันทึกสังเกตนะครับ ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดจะมีคำว่า dns.adguard.com นะครับ เสร็จปุ๊บกลับ มาที่ เครือข่ายมือถือนะครับ เครือข่ายมือถือไปหาหัวข้อชื่อ Access Point นะครับ หรือ APN นะครับ เราแตะเลย พอแตะปุ๊บ ปกตินะครับ มันจะมีAPN ของเครือข่าย เช่นของผมนี่เป็น AIS ก็จะมี AIS Internet นะครับ 1 ตัว ส่วนที่เหลือเนี่ย อย่างตัวบน 8844 นะครับ หรือ 101 112 นะครับ ทั้ง 3 ตัวเนี่ย เป็นตัวที่ผม เซตขึ้นมานะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ย ด้านบนขวามือมี 3 ขีดนะครับ เพื่อนๆ แตะจะมีคำว่า reset เป็นค่าเริ่มต้น ถ้าแตะค่า reset นะครับ ไอตัวที่ผมเนี่ย เซตขึ้นมาคือตัวนี้ 1 2 3 ก็จะหายไป ก็จะเหลือ APN ดั้งเดิมตัวเดียวนะครับ การรีเซ็ตเนี่ย ก็จะทำให้การตั้งค่าเก่าๆที่มีความผิดพลาดนะครับ ก็จะถูกลบไป แล้วก็จะทำให้ APN ของเราเนี่ยมีความทันสมัย ขึ้นนะครับ กลับไปสู่ ตัวดั้งเดิมนะครับ เวลาเราจะเซตตัวใหม่เนี่ยควรจะรีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ผมแตะเลยรีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้น นะครับ ต้องการรีเซ็ตการตั้งค่า APN หรือไม่นะครับ ก็จะบอกเลยว่า APN ที่คุณเพิ่มทั้งหมดจะถูกลบนะครับ APN อื่นจะถูกรีเซ็ตกลับเป็นค่าเริ่มต้น ผมแตะรีเซ็ต พอแตะรีเซ็ตปุ๊บก็จะเหลือตัวเดียวนะครับ AIS Internet ผม ด้านบนขวามือมีเครื่องหมายบวกเพื่อนๆแตะ นะครับ เสร็จแล้วชื่อนะครับ ชื่อ APN นะครับ APN 1.0.0 1.0.0.1 นะครับ APN 1.0.0.1 นะครับ แตะตกลง APN นะครับ APN ตัวนี้เราก็ใช้ APN นะครับ A P ตัวใหญ่ N นะครับ 1.0.0.1 อินเทอร์เน็ต ต้องมีคำว่าอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ยอาจจะเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ คือทุก APN เนี่ยเพื่อนๆต้องใส่คำว่าอินเทอร์เน็ตนะครับ แตะตกลง เสร็จปุ๊บ ก็มาที่ หัวข้อเซิร์ฟเวอร์นะครับ เซิร์ฟเวอร์พิมพ์คำว่า 1.0.0.1 นะครับ คอมมา 1.1.1.1 นะครับ ก็ มี2เซิร์ฟเวอร์นะครับ แตะตกลงนะครับ แล้วมาที่ ประเภทการยืนยันนะครับ ประเภทการยืนยัน ตัวนี้จริงๆก็ไม่มีผลต่อความเร็ว แต่ว่าตัว CHAP ตัวนี้จะมีการเข้ารหัสนะครับ ก็เป็นเรื่องของความปลอดภัย PAP ไม่ได้เข้ารหัส เราแตะทั้งคู่เลยนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็น PAP แล้วก็ CHAP ชนิด APN นะครับ ตัวแรกที่ต้องมีเลยนะครับ default คือถ้าไม่มี default เพื่อนๆจะเชื่อมต่อเน็ตไม่ได้ เป็นการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทั่วๆไปจำเป็นต้องมีนะครับ SUPL ทำให้ GPS เสถียรขึ้นนะครับทำให้ GPS เสถียรขึ้น HIPRI HIPRI นะครับ เร่งความเร็วลด delay นะครับสำหรับแอป และบริการสำคัญโดยรวมนะครับ เช่น stream เกมนะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับ MMS นะครับ ตัวนี้รองรับกรณีแอปหรือระบบเรียกใช้บริการ MMS อัตโนมัตินะครับ 4 ตัวแต่ตกลง โปรโตคอล APN โปรโตคอล APN นะครับ โปรโตคอล VPN นะครับ เราแตะเข้าไป เราเลือก IPv4 และ IPv6 เนื่องจากว่า IPv6 เนี่ยจะช่วยให้เข้าเว็บไซต์บางแห่งได้เร็วขึ้น เช่น Google Facebook นะครับ Cloudflare นะครับ เราเลือก IPv4 IPv6 เลือก 2 ตัวเลยนะครับ โปรโตคอล Roaming APN นะครับ โปรโตคอล Roaming APN Roaming นะครับ เราจะเลือก IPv4 เพราะว่ามีผลต่อการเชื่อมต่อขณะ Roaming เช่น งานต่างประเทศนะครับ เครือข่าย Roaming ส่วนใหญ่ยังไม่รองรับ IPv6 นะครับ เราเลือก IPv4 ไปก่อนนะครับ ก็จะขึ้นมาละ IPv4 การติดต่อนะครับ ไม่ระบุเราแตะออกนะครับ เราเลือก LTE 4G นะครับ แล้วก็ NR 5G ถ้าใครไม่มี 5G ก็เลือกแค่ 4G นะครับ 4G เป็นหลักนะครับ ก็แตะตกลง แล้วก็เช็ครายละเอียดว่าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนนะครับ เพื่อนๆแตะ ขวามือ 3 จุด นะครับ แตะบันทึก ก็จะได้ APN 101 ขึ้นมานะครับ ด้านบนเนี่ย มันจะมีคำว่า 5G นะครับ 5G เพื่อนๆสังเกต 5G พอเราแตะ APN 101 นะครับ พอแตะปุ๊บ 5G มันจะดับไปแป๊บหนึ่ง แล้วขึ้นมาใหม่ แสดงว่า APN ตัวนี้ใช้งานได้นะครับ วิธีการดูก็ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บ เรามาเช็คความเร็วนิดหนึ่งนะครับ โดยใช้ Speed Test ดูซิว่าความเร็วเป็นไงบ้างนะครับ ก็ ทดสอบความเร็วนะครับ ก็ประมาณ 192.6 นะครับ 11.5 ก็ถือว่า พอใช้ได้นะครับ ท้ายสุดนะครับ อย่าลืมอัปเดต ความปลอดภัยหรือ อัปเดตระบบซอฟต์แวร์นะครับ อัปเดตระบบซอฟต์แวร์ ตัวนี้จะทำให้มือถือเราทันสมัยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ อัปเดตระบบ Google Play นะครับ ตัวนี้เป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ก็ประมาณนี้หลังจากเซตทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็ทำการรีสตาร์ทนะครับ ก็ประมาณนี้ลองไปเล่นดูนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ